เรื่องราวเป็นยังไงอันนี้ต้องเรียนด้วยความเป็นจริงตอนนี้เลยว่ายังไม่ได้ตามเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่มีประเด็นวันนั้นเนี่ยคือพี่ๆนักข่าวหลายๆคนก็โทรหาหนิงหนิงก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะด้วยความที่ตอนเนี้ยวุ่นกับการตัดละครเพื่อจะออกอากาศแล้วหนิงเองเป็นคนตัดละครเองด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ยังวุ่นอยู่เพราะละครก็จะตัด week ต่อ week ซึ่งหนิงก็จะบอกกับทุกคนว่าถ้าในส่วนของคดีเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ให้โทรหาทนายตั้มเลยเพราะทนายตั้มเขาก็24
อืม
ชั่วโมงอยู่แล้ว
อืมจริงพี่หนิงมีความลำบากใจอะไรไหมคะ
ในส่วนของหนิงใช่ป่ะคะไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากใจเลยอะคือเอาจริงๆถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ออกมาแบบเจอพี่ๆพี่ๆไม่ได้ถามถึงหนิงก็ลืมไปแล้วว่ามีเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมีอะไรให้หนิงต้องโฟกัสแล้วทำนะวันนี้เยอะกว่าเยอะไหนจะละคร on air ไหนจะธุรกิจใหม่ที่ทำกับวุ้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ
มันกระทบ
จริงๆเรารู้สึกไงว่ามันไม่จบไม่สิ้นเพราะว่ามันพูดกันไปพูดกันมาอย่างเงี้ยตรงนี้เราเหนื่อยกับมันไหมหรือว่ายังไง
คือเอาว่ามันพอมันมีอะไรที่เราต้องทำณปัจจุบันเยอะมากนะตอนเนี้ยตัดละครธุรกิจที่จะต้องดูแล partnership ดูแลอะไรหลายอย่างเรื่องนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตัวหนิงเองหนิง มันไม่ได้เป็น priority ที่หนิงให้ความสำคัญนะคะ
มีเครียดบ้างไหมแม่
ไม่เลยคือถ้าเนี่ยวันนี้ไม่ออกมาเจอไม่ได้พี่ๆไม่ได้มาอัปเดตมาถามอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ไม่ได้เอาว่าไม่จำไม่ได้
คือเราเชื่อมั่นในฝีมือทนายตั้มด้วยใช่ไหม
จริงพี่หนิง
ใช่แล้วจริงๆต้องบอกว่าพอเรามีทนายแล้วก็ไม่ใช่ทนายแบบ ก็ทนายเก่งมากคนนึงอะไรเงี้ยก็คือในส่วนของคดีหรือเรื่องกฎหมายก็ให้ทนายเป็นคนจัดการดีกว่าก็คือโชคดีว่ามีทนาย
อืม อืม
จะทราบว่าได้รับหมายเรียกอะไรบ้างหรือยัง
ไม่ในส่วนของหนิงเองนะตอนนี้หมายเรียกหรืออะไรที่บ้านหนิงยังไม่มีเอกสารอะไรมาเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปมันคืออะไรคะพี่หนิงที่เราจะต้องอันเนี้ยคือเรื่องมันไปยาวไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะโดยรายละเอียดนี่ก็ต้องเป็นทนายตั้มอย่างเดียวเลยค่ะ
จริงๆหลังจากนี้ไปเราจะเลิกพูดถึงเขาเลยไหมครับ
จริงๆหนิงก็ไม่ได้พูดถึงเขาตั้งนานแล้วนะคะ
แต่มันไม่ได้หนักใจสำหรับเรา
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
สู้ยิ้มสู้
ชิวๆเราชิวๆเนาะ
ตี
พี่ทำใจไหมคะว่าเรื่องมันอาจจะยืดเยื้อใช้เวลานาน
คือส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้คำว่าคดีอ่ะมันก็ยืดเยื้อยาวนานอยู่แล้วแต่จะแค่ไหนก็ตามกระบวนการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาบอกว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ คือเอาจริงๆคือถ้าวันเนี้ยไม่เจอพี่ๆอ่ะประเด็นเนี่ยมันยังเป็นประเด็นที่มันยังไม่ได้อยู่ในหัวหนิงเลยไงเพราะว่าวันเนี้ย ละครออนคืนนี้ เทปเพิ่งส่งไปเมื่อกี้นี่เองอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรที่มันต้องทำนะต้องทำก่อนอะไรเงี้ยก็คือเอาตามลำดับความสำคัญค่ะ
แต่ก็พอรู้ใช่ไหมคะว่าเขาฟ้องเราเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ทราบค่ะทราบก็คือทราบแล้วก็คือแค่นั้นแล้วก็บอกว่าอ่ะเรามีทนายจัดการเลยแล้วกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างทนายตั้มเองเขาก็จะมีทีมทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดความกังวลตรงนี้ออกไปได้เลย
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อีกคดีหนึ่งค่ะน้องเข้ม
ไอ้คดี
อ่า <laughs> ทำไมพักนี้พัวพันแต่คำว่าคดี
เป็นไงแม่ กับลูกชาย กับลูกชายเราเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่หนิงทำไมถึง
ในส่วนของเข้มเองเนี่ยหนิงต้องบอกว่า ต้องรอให้น้องคุยอะนะคะแต่หนิงอะ สามารถพูดได้ในส่วนที่ว่าหนิงมั่นใจในเด็กคนนี้
ค่ะ
อืมซึ่งอันเนี้ยเป็นทางผู้จัดการเก่าของเข้มเป็นคนฟ้องเข้ม
คือโดย detail เนี่ยหนิงว่า รอสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าในส่วน
ค่ะ
ของความรู้สึกที่ว่าใครจะรู้สึกอะไรยังไงหนิงก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กดี
ค่ะ น้องน้องกังวลอะไรไหมพี่หนุ่ม
คือโดย detail อะเอาเป็นว่าหนิงยังไม่ขออนุญาตพูดถึงเรื่องตรงนี้ละกัน
ค่ะ
หนิงจะพูดได้แค่คำเดียวว่า เอาว่าหนิงอยู่ในวงการบันเทิงเนาะหนิงเป็นผู้จัดละครมาเนี่ยทำงานมาจะ10 ปีในมุมของผู้จัดละคร หนิงกล้าที่จะพูดคำว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดี
ค่ะ
อืมอืม
แล้วฝั่งตัวน้องเองน้องน้องช็อกหรือน้องมีความรู้สึกแบบกังวลเครียดอะไรยังไงพี่หนุ่ม
กังวลไหมหรอก็ อาจจะคิดในมุมว่าคนจะเข้าใจหรือเปล่าและจะเข้าใจในรูปแบบไหนหนิงก็จะบอกน้องว่า
อืม
ในเรื่องของสื่อหรือในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมใครได้แล้วก็จะให้ใครเข้าใจในประเด็นที่เราต้องการให้เขาเข้าใจได้แต่ขอให้เชื่อมั่นในความเป็นคนดีและ
อืม
อยู่ในสภาวะของสิ่งที่ทำนะวันนี้ให้เป็นอย่างเงี้ยไปได้ตลอด
อืม
อะไรก็แล้วแต่หนิงว่านะมันต้องให้เวลาในการพิสูจน์ความดีอะ อยู่ที่ไหนอะมันก็คือดีต่อให้บางคนจะไม่เข้าใจมันก็ต้องรอระยะเวลาคือดีมันก็คือดีอะมันคือแค่นั้นเองแล้วหนิงก็มั่นใจในเด็กคนนี้ว่าเป็นเด็กดีค่ะ
อืม ส่วนตัวพี่หนิงเองจะมีการเข้าไปช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำอะไรกับน้องไหม
ซัพพอร์ต
หนิงก็ช่วยดูแลตรงนี้อยู่ค่ะแต่ว่าในรายละเอียดก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ายังขออนุญาตแล้วกันนะคะ
ที่แบบว่าพี่เมย์เคยได้ออกมาพูดไปว่าเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของที่เมย์ออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งอันนี้หนิงต้องบอกว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้วมันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหตั้งแต่ หนิงว่าปีกว่าแล้วเรื่องนี้แล้วมันเคยเป็นข่าวมาทีนึงแล้วมันไม่ได้เป็นประเด็นใหม่อะไรค่ะ
พี่เมย์แค่แบบว่าออกมาพูดเพิ่มเติม
คือเหมือนกับอาจจะเป็นว่าเมย์เองอาจจะยังไม่ได้แบบว่าไปเจอพี่ๆนักข่าวแล้วก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของเรื่องการโกงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆประเด็นเนี้ยหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปไว้ ปีกว่าจะ2 ปีแล้วอะค่ะเรื่องนี้เป็นข่าวเก่าค่ะอือหือ
อืม อืม
นะ
ค่ะ